ฮัลโหลสบายดีเนาะมอนิกะมาพ่อกับซาคือเก้ามอน้ซาสีมาอันบอกวิธีอันเปิดซาธารณะให้เพื่อนทุกคนหรืออันทุกคนที่เล่นเฟซเห็นเหาเนาะการเปิดซาธารณะนี่ดีแนวเลยข้อดีก็คือแบบว่าเขาเปิดซาธารณะให้คนอื่นเห็นเหา สมมติว่าเหาเยอะค่ะขายออนไลน์แบบนี้เนาะก็เข้าสามารถเห็นเห่าแล้วก็ติดตามเหาได้ถึงเหาสิมีหลับเป็นมู่แต่ว่าเขาก็สามารถกดติดตามเหาได้แต่ถ้าเหามีเปิดซาธารณะนี่เขาสิมีติดตามเหาพอะเปิดเพราะว่าอันในรูปโปรไฟล์ของเหามันสิมีขึ้นอันปุ่มติดตามโอเคเนาะเปิดม่องเหลอไปเบิงกันเดี๋ยวซาสิพาไปเบิง เขาก็เหฮามาในเฟตเหาอันนี้คือหน้าตาเฟตเหาเนาะแล้วเขาขมที่ซามคีดแล้วก็เขาอันเขาเฮามาหน้านี่ก่อนเนาะถ้าถ้าเขามีเปิดซาทารณะนี่มันสีมีเฮิมมันซีมีเฮิมปุ่มติดตามมองนี่นี่เนาะ พะว่าอันเฟสหนึ่งซาก็มีหูได้ว่าเขาต้องเปิดซาธารณะอะไรกะมานี่กะได้หูเราได้เห่าไปเบิ้งดิ้นไปดิ้นมาแล้วมันเห็นแบบเขาว่าซาธารณไปเลยนี้นะเขาก็คล่องใจเขาหลงเอ็ดเบิ้งก็เลยอันหูว่าเขาต้องเปิดถ้าเขาเปิดนี้คนอื่นกระิได้เห็นเขาเวลาโพด่คลายคล้องโผลเอดนั่นเอดนี้เขาก็เห็นแล้วเข้าก็ติดตามการเคลื่อนไหวขังเขาได้เข้ากระซิได้หูเนาะ โอเคไปเบิ้งกันเลยบะต้องไปเปิดมองเลยเขาก็มาที่ตั้งขาเนาะแล้วค่ะอันการตั้งขาตัวนี้เนาะเข้ามาหน้านี่แล้วเขาก็เลื่อนขึ้นแล้วเขาก็สีเข้ามาตัวนี้เขาสีเขียนว่าโพสสาธารณะเนาะเขาก็กดเข้าไปเลย นี่เนาะอันยาซาสิปิถ้าเฮามีเปิดซาทารณะนี้เดี๋ยวเข้าไปไหมเนาะถ้าเฮามีเปิดซาทารณะนี่มันสีอยู่ในเพื่อนเด้มันสีอยู่ในเพื่อนไดถ้าเฮามีเปิดซาทารณะนี่มันก็สีมีเห็นเขาสีมีเห็นเ้าห้ามามองนี่ เขาต้องจ้ำเขาต้องเลื่อนเบรงละค่ะต้องติดถูกยางเพือเป็นซาธารณะมีว่าสิปเป็นโตัวเถิงหรือโตัลุมต้องเพออันจุดซีนำเงินนี่อยู่ในอันส่องอันซาธารณะเนะาะก็เลื่อนขึ้นอีละค่ะตัลุมนี่ค่ะต้องเป็นซาทารนะแล้ค่ะตัลุมนี่ค่ะต้องเป็นซาธาระนะเนาะถุกอย่างต้องเป็นซาธารณะเมื่อ เพื่ออยากให้อันม,มนนนนาาูมูทุกคนที่เล่นเฟสบนโลกนี่แหละเราไลๆ์มูทุกคนที่เล่นเฟสนะนะเขาเห็นเหา่าถ้าเขามีเปิดตัวนี้เขาซิมีเห็นแหละกะคันเขามันซิมีเฮนปุ่มติดตามหน้าหน้าอันหน้านนนหน้าอันนี้เห่าด้มันซิมีเฮนปุ่มเพื่อเขากดติดตามนะมองนี่เนาะนี่มันซิมีเฮนมองนี่ มันสีแบบได้แต่หลายละเอียดของเขาแต่มันมันสีมีเ็นเนาะอันนี้สมมติว่าเขาสนใจเออเขาสนใจโปรไฟล์เขาโปรไฟล์เขาดีโนนนี่นั่นก็เข้าไปซองเนาะก็ทุกคนคะ่ะเพื่อจะวาดสีเยอะอันข้อเป็นเพื่อนก็นต้องเบิ่งโปรไฟล์แหละซาวาเนาะแล้วค่ะถ้าเขาเห็นโปรไฟล์เออน่าสนใจเขาแอดเพื่อนไปอ่ะเขามีหลับสมมติเขามีหลับเนาะมันกระสิได้ปุ่มติดตามเพื่อเขาก,กดติดตามเด้ ถ้าเขาสนใจเขากดปุ่มติดตามเขาเขาก็กดปุ่มมันกับีเฮือนมั่งนี่เขาก็ติดตามเขาแบบน,นี้ถ้าสมมติว่ะ mm hmm. เขาโพดหูมโพดคายคลองเอยไปเที่ยวเอย mm hmm. เขาก็เห็น mm hmm. ทุกคนที่ติดตามเขาเขาก็เห็นเนาะกะมีข้อดีมั่งนี่กะอยากแสอันข้อดีๆมีไว้เนาะเออันเพื่อนๆทุกคนเห็นเนาะกะ สำหรับคลิปนี้กะขอจบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมเด้อเพื่อนมาคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อสิมีพาดคลิปต่อไปเนาะซาสิมาเอ็ดคลิปความฮูเกี่ยวกับปีเลอร์ทุกคนผังสำหรับเมี้กะซันี้แหละบ๊ายบาย